ติดข้างหนึ่งน่ารักเห็นไหมเขาบอก ติดกิฟ ซีดินซีดินไม่ได้เอามา ไปคุณพีทมาแล้วค่ะ เอา
สวัสดีค่ะ
เยอะไปค่ะ ไปไหนครับคุณพีทมาแล้วค่ะทุกคน เอากระเป๋าใส่รถก่อน พี่แก้มเอา
เอาไหนรองเท้าไหนดี
ใส่แบบคุณพีทไหม จะได้เดินสบาย จะได้ดูแบบไม่ใส่รองเท้าแตะ
กิฟ ที่ซื้อมาใหม่สีม่วงไง ใครวะ ใครวะ ไปนะ คนไหนอ่ะ สีแดงอะเหรอ ทุกคนหนูเข้ามาเอาอะไร สำคัญพัตเตอร์ พี่พีท พี่พีท โอ๊ย
เสร็จไหนแล้ว บุ๋ม
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า พี่เปิดประตูทิ้งไว้เมื่อกี้เนี่ย
โอ๊ยมีตรงนี้อีกอ่ะ
เอากิ๊บที่มีจากเกาหลีมานะฮะพี่เปิดประตูทิ้งไว้มันออกไปหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เจ๊งกระเบงอันนี้พัง อันนี้ทิ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เอามาจาก บ้านนั้นใหม่ เป็นทอง
ใช่
เป็นเงินไอ้แม่
นี่ไง นี่ได้เลย
นี่เลย
ยื้อประมาณแค่นี้ก็ยังได้พี่จุ๋มเนี่ย
ไหน อันนี้ก็เซ็ตเลย
เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่มีสี เหลือนี้
อันนี้มาเออนี้ไม่เข้า อะไรห่วงเนี่ย แชมพู
ไปละได้ละ ได้จริง ได้จริงแบบไม่โกหก ไปค่ะ
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ คุยกับคนก่อนเร็วเฮ้ลูก ลูกจะขึ้นรถ
ทุกคนเดี๋ยวปวดหัวครับ
ไม่อันเนี้ย
เรามาขโมยกระดาษบ้านเขาด้วย ไปไว้ในรถแล้วก็
พี่ชูเปียก
ขโมยกระเป๋าไปหนึ่งใบเอาไปให้น้องครับ รถนั่งได้2 คนเองครับ <laughs> ไปกับแม่ด้วยแต่ว่าเขาไปกันแล้วตั้งแต่เช้า กลิ่นนี่คือกลิ่นจังใช่
กินตัวหนูเอง
กลิ่นที่เหมือนกลิ่นเต่านี่คือกลิ่นจังเนาะ
คุณว่าจังอีกแล้วจังเพราะว่าหนูลูก
<laughs> ทุกคนเห็นคลิปที่แบบพาสปอร์ตหายไหมตลกมากครับ ตอน เขาวัด โอ้ยโอเคทุกคนเราไปด้วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเหรอ
วางเลย บ๊ายบาย